ลำโพงที่มันพัง กะจนฮอดมื้อนี้ ลำโพงซ่อมแล้วล่ะครับ สามหมื่นสองพัน บาท แท้ของมหาจักรเนี่ย มันมีราคาใบนึงที่มันสูงพี่น้อง สี่ใบนี่ก็เฮ้ยแปดใบนี่ประมาณ สี่แสน บาท แต่ว่าบางคลิปนี่ก็ ฝากให้พี่น้องเครื่องเสียงแต่ละเจ้าอย่าสิไปตัดราคากันหลายผม เป็นหนึ่งแห่งใจสำหรับ อุ้ย อันเนี้ยสาม สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิ มาเว้าถึง เรื่อง ลำโพงนะครับเนาะ ลำโพงนะครับ เจ บี แอล พี อาร์ เอ็กซ์ แปดร้อย นะครับเป็นลำโพงแท้จากมหาจักรนะครับ ซึ่งคลิปที่ผ่านมานะ ผมได้ลงไปเกี่ยวกับ ปัญหา ที่มันเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวจะเท้าความพี่น้องฟัง ตอนนี้ลำโพงซ่อมแล้วนี่ครับตอนนี้ลำโพงซ่อมแล้วแล้วครับ ราคาค่าซ่อมก็โอ้ ถือว่า จุกเพียงจิกจุกแห้งพี่น้อง นะครับเป็นลำโพง เจ บี แอล นะครับลำโพงของแท้มหาจักรนะครับพี่น้อง ราคาซ่อม เพิ่นบอกมาแล้วครับพี่น้อง ถือว่าจุกเลยแหละจุกเลยพี่น้องเดี๋ยวสิเท้าความก่อนว่า เรื่องมันเกิดขึ้นจังไดนะครับพี่น้องเนาะ เอ่อเมื่อนั้นผมเอาลำโพงไป ให้บริการปกติแหละครับพี่น้องเป็นการ เซาเครื่องเสียง ฟูลแบนด์นะครับเนาะงาน เลี้ยงงานแต่งนะครับงานเลี้ยงงานแต่ง แล้วก็ท่านเจ้าภาพขอ ต่อเวลา ผมมันขอต่อเวลาขอ เอ่อให้ทางเครื่องเสียงเนี่ย เปิดได้อีกบอแถมได้บอนะครับครึ่งชั่วโมงนะครับก็คือสามสิบนาทีนี่แหละ ผมก็มองว่าโอเคบ่เป็นหยังครับมันเวลาบ่บ่หลายสามสิบนาทีเองแป๊บเดียว เพราะว่าช่วงเวลาสามสิบนาทีผมก็สิเก็บอุปกรณ์ต่างๆว่าจะเป็นพวกกลองพวก เอ่อพวกไมค์พวกมอนิเตอร์อย่างเงี้ยแหละเพราะว่าเพิ่นขอเปิดเพลง ต่ออีกจาก งานแต่งแล้วนะครับ งานเลี้ยงหรือตีสดแล้วครับอีกสามสิบนาทีผมโอเคไม่เป็นไร ฟรีได้ครับได้ได้ผมบ่ซีเรียสนะครับอันนี้คือ ดีลงานกันมาประมาณนี้นะครับ งานนี้เอ่อดีลงานราคากันไว้ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเนาะเดี๋ยวบอกพี่น้องฟังเลยว่าราคา ราคาแต่ละเจ้าก็ เอ่อแล้วแต่ที่คุยกันนะครับเนาะแต่ว่า ราคาที่ผม ให้เช่าเนี่ย กับ ทีมที่ผม คอนแทคนำเนี่ยครับเพราะว่าผมขายขายเครื่องเสียงผ่านครับ วงนะครับเนาะทางวงย่ำเจ้าภาพเพิ่นจ้าง ทางวงก็ไว้เนื้อเชื่อใจกับเครื่องเสียงผมเนาะ เคยไปกันประจำนะครับเพราะว่าเข้าใจกันทำงานง่าย ก็ คุยกันว่าทีราคา หนึ่งหมื่นบาทนะครับเนาะพี่น้อง ที่นี่มืองานไปงานนะครับเนาะก็ ไปก่อนงานครับงานก็เริ่มประมาณ เอ่อหกโมงหกโมงครึ่ง หรือว่าหนึ่งทุ่มนี่แหละพี่น้อง จนฮอด ห้าทุ่มครึ่งนะครับพี่น้อง นี่คือเวลางานเนาะ ผมก็ออกไปเมื่อออกไปประมาณบ่ายสองนะครับบ่ายสอง คือสิบสี่นาฬิกาออกไปนะครับ ก่อนโรงแรมนะครับ เดี๋ยวผมสิบขอเอ่ยชื่อโรงแรมนะครับพี่น้องเนาะ ไปโรงแรมปุ๊บ พอไปถึงปุ๊บกะจัดของเตรียมของนะครับลงติดตั้ง ที่นี่เนี่ยครับ บอกถึง ระบบ ไฟนะครับในการที่ลำโพงมันสิดังได้เครื่องเสียงสิดังได้ก็คือ มันต้องเดินระบบไฟ พอไปฮอดปุ๊บผมก็ให้ทีมงานให้พนักงานผมนี่แหละ จัดของขนของยกของ ลงติดตั้งครับ ทีนี้ผมเลยถามทาง โรงแรมว่า ให้จำไฟเนี่ยได้มองใดนะครับ ไฟแต่ผมใส่ก็ต้องเป็นไฟที่มันเดินสองร้อยยี่สิบโวลต์ขึ้นไปนะครับเนาะสองร้อยยี่สิบโวลต์มาตรฐานนะครับ ไม่เกิน ไม่เกินสองร้อยสามสิบประมาณนี้ครับสวิงประมาณนี้แหละ ทีนี้เพิ่งก็บอกว่าผมไม่จำ ไฟ เบเกอร์ใหญ่ถึงมันอยู่ ที่ตั้งไว้สูงครับพี่น้องที่ตั้งไว้สูงผมก็โอเค ก็ถือว่าเอ้าแปลกจัง แปลกใจอยู่ยังขึ้นยากป่านนี้คือบอกไว้หลังเวทีแล้วก็ ขันน็อตใส่หลังเวที ทีนี้ปุ๊บมันเป็นเบเกอร์ แบบพิเศษครับเพราะทางโรงแรมมันเป็นเบเกอร์เนี่ยมันเป็นเอ่อสามไฟหะไฟสามเฟสแบบใหญ่ครับใหญ่แห้ง โอ้พี่ถ้าเป็นแบบนี้ ผมจะจำได้ยังไงเพราะว่ามันเป็นแบบนี้ผมไม่มี ไม่มีพี่ไม่มีที่ปลั๊กแบบนี้ผมไม่มีพี่ ทางแรกผมเลยว่าโอเค เดี๋ยวเขาหามาให้ พอหามาให้ผมปุ๊บ ผมกะ หมุนใส่นะครับ คือไฟมันมีอยู่สามเส้นนะครับ เมียนเมียนหนึ่งเมียนสองเมียนสามแล้วก็มีนิ้วตอนแล้วก็มีกาวคือห้าเส้น ที่นี่การต่อ สายนิวตันกับการต่อสายกาวนี่ครับพี่น้อง คือบางที่อะระบบผมต่อแบบนี้กับระบบโรงแรมต่ออีกแบบหนึ่งอะ ตัวนี้ผมกะเพราะว่าเขาเป็นของเฮาเองเขาสิฮู้ เมื่อผมต่อแล้วปุ๊บผมเอากาวใส่เอากาวใส่เอานิวตันใส่นี่นะครับพอถ้าจริงเมียนอะคือผมก็ใส่เลยแหละหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเนี่ย ใส่ตัวนี้ก็ได้ครับมันสิไป ออกทางปลั๊กผมอยู่แล้วล่ะแต่ว่า ผมน่าจะต่อสายกาวกับสาย เอ่อเอ่อนิวตันเนี่ย ผิดผมไปเรื่องเสียบปุ๊บเหล็กมันแลน แลนหมุนตุลุตุลุเลยครับพี่น้อง ผมก็เลย หยุดไปก่อนผมเลยไปตั้งลำโพงไปติดตั้งลำโพงอย่างอื่นต่อเนาะเพราะว่างานมันต้องเดินพี่น้อง ที่นี่พี่ที่ที่ทางโรงแรมอ่ะเพิ่นก็เลยเขามาซอยเพราะว่าการจำไฟมันจำอยู่สูงสูงพี่น้อง การสั่งงานมันสิเดินบ่ได้มันงานมันสิเริ่มพี่น้อง ผมก็เลยปล่อยงานไฟไว้ก่อนเพราะว่าไฟผมเดินแล้วมันมันผิดเพี้ยน ผมก็เลยบอก บ้างไว้ก่อน ก็เลยไปตั้งอย่างส่วนอื่นส่วนอื่นก่อน ที่นี่พี่ทางโรงแรมก็เลยเขามาซอย เพิ่นเลยบอกผมว่าก่อนเพิ่นสิเฮ็ดนะครับเพิ่นบอกว่าผมขอสลับ จากฝั่งของพี่เนี่ยกับฝั่งผมเนี่ยให้มันตรงกันได้ไหม เพราะว่า เอ่อมันจังสิได้ตรงกันเพิ่นเพิ่นแจ้งผมว่ามาจังซี่ผมเลยตอนนั้นผมฝ่าวครับผมเฮ็ดงานฝ่าวอีหลี ผมก็เลยว่าเอ่อได้พี่เอาเพราะว่าผมมั่นใจว่าเป็นช่างไฟเนาะ ถ้ามันระบบมันทำงานได้พี่ทำเลยครับผมวางสิ มันก็จำให้ เรียบร้อยครับเพิ่นจำให้ แล้วแล้วเพิ่นเลยถามว่าโอเคพี่ผมทำเสร็จแล้วครับผม ก็เลยลองเสียบจากเบเกอร์ใหญ่ลงมาใส่กองไฟผมไฟสามเฟสพี่น้อง เสียบเข้าไปแล้วปุ๊บ เลขมันนิ่งพี่น้องเลขที่มันเด้งขึ้นมาครับ สองร้อยยี่สิบ ผมก็เลยขอบคุณครับผมก็เลยขอบคุณครับ อ่าผมก็เลยตั้งตั้งอย่างอย่างอื่นหาเลยครับ มัดลำโพงมัดอย่างนี้แหละ เลยเสียบปลั๊กเข้าไป เสียบปลั๊กของพวกปลั๊กต่างๆครับปลั๊ก power ปลั๊กลำโพงปลั๊กมอนิเตอร์เสียบเข้า หลังจาก นี่เรื่อง มาท่านี้ปุ๊บพอเสียแล้วปุ๊บผมก็ถามทีมงานโอเค ปลั๊กไฟเสียเบิร์ดแล้วบอกโอเคเปิดเลยโบกเลยเปิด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 เลยผมก็เอาเบรกเกอร์ขึ้นพี่น้องปุ๊บ เอาเบรกเกอร์ขึ้น แล้วก็เริ่มเปิดเปิด mix นะครับเป็นเป็น mix mix เสียง mix ดิจิตอลนี่แหละ เปิดแล้วปุ๊บ ผมก็เอะใจว่า ไอ้กล่อง power supply ที่มัน ต่อมาจาก rack ไฟสามเฟส เป็น power supply ของ mix แล้วก็จาก power supply เขาของ mix เนี่ยกล่องตัวเนี่ย มันเป็นกล่องไฟเอ่อ เอ่อกองไฟเลี่ยง ยามไฟมันตกไฟมันดับเนี่ยตัวเนี้ยมันสิ ซับเลี่ยงเลี่ยงมิกผมบ่ให้มันดับ ผมก็แปลกใจนิดนึงผมแปลกใจนิดเดียวผมมันนองติ๊ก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 อยู่นิดเดียวอะแต่ว่าผมก็เอามือเคาะเบิ่งผมเลยถอดออกแล้วมาเสียบข้างหน้า มันก็ยังงองอยู่ อ่ะนี่แหละครับคือเอ๊ะใจติ๊กนิดเดียว อ่ะผมก็เรียกเสียงขึ้นฮะเอาเสียงขึ้น มันก็ตึมตึมดังปกติของลำโพงนะครับ ดังปกติของลำโพง เปิดได้ประมาณสิบห้าวิพี่น้องแค่นั้นแหละ มันก็ ระเบิดดังตุ๊บเลยพี่น้อง ดังตุ๊บเลยตอนแรกผมผมก็คิดแค่ว่า พี่ไผ่เตะปากหรือเปล่า มันเกิดเหตุเร็วแห้งพี่น้อง พอตุ๊บ หลักกะ ลำโพงอยู่หน้าเวทีกับลำโพงข้างนอกนี่คนละส่วนกัน ลำโพงอยู่หน้าเวทีกับเป็นลำโพง active เด้พี่น้อง ยี่ห้อเทอร์โบนี่ครับของแท้คือกัน ตัวนี้ใบหนึ่งกับสามหมื่นเจ็ด ตัวนี้ก็คือกันกับ สายชาร์จ power bank เฮานี่พี่น้องอยู่ตู้โทรศัพท์นี่ มันก็มีประกายไฟแตกตุ๊บตุ๊บตุ๊บสองเทียพี่น้อง เฮ้ยผมว่ามันบ่ใส่แล้วผมเลยก้มมาเบิ่งอยู่เอ่อปลั๊ก power ผมอะ แม่งเลขแรงขึ้นสี่ร้อยเลยพี่น้อง เลขแรงขึ้นสี่ร้อย ผมก็เอาลงแตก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 เอาลงเบิด ก็เลยแล่นไปเบิ่งลำโพงอยู่ข้างนอกครับพี่น้องควนขึ้นเลย แล้วก็เอาหูดังดมเบิ่ง ใหม่ ผมก็เลยแจ้งไปทางโรงแรมว่าพี่ยังไงเนี่ยทำไมไฟมันมาแบบนี้ สี่ร้อยกว่าพี่น้องเขามาเบิ่งเขาก็ตกใจ ก็เลยแจ้งผู้บริหารนะจ๊ะมาเบิ่งนำแล้วก็เอิ้นสร้างไฟที่จำให้ผมมาเบิ่งนำ พากันเวอเบิด เพิ่นก็ตอบผมบ่ได้ ทางโรงแรมผมบอกแต่ว่ามันบ่เคยเกิดมันไม่เคยเกิดขึ้นแบบนี้มาก่อนผมก็งงมากทำไมมันเป็นแบบนี้พี่ อ่ะที่นี่ก็ มื้อนี้ครับผม ลำโพงผมซ่อมแล้วแล้ว แล้วก็ผมก็เอาปลั๊กไฟสามเฟสผมอะ ตัวที่มันเป็นตัวตรวจสอบไฟเลขครับ ไปให้ช่างมันเช็คว่าของผมมีระบบผมมันมีปัญหาอีหยังบ่ ซึ่งปกติมันปกติพี่น้องกล่องกล่องไฟตัวเนี้ยปลั๊กตัวเนี้ยที่มันตรวจ ความความต้านทานหรือว่าความอัดของไฟปกติพี่น้อง ตรงเลย กลับมา นั่งคิดแล้วก็นั่งคุยกับพี่น้องฟังตอนนี้ว่า ค่าใช้จ่ายในการซ่อมลำโพง ที่มื้อนี้เพิ่นแจ้งมาพี่น้อง มัน จ่ายหลายแล้วก็เสียหายหลายอีหลี ค่าซ่อม แต่ว่าผมเข้าใจเลยพี่น้องว่า เจ บี แอล เป็นลำโพงแท้ของมหาจักรเนี่ย มันมีราคาใบนึงที่มันสูงพี่น้อง สี่ใบนี่ก็เฮ้ยแปดใบนี่ประมาณ สี่แสน บาท นะครับคันแม่นไล่เป็นโตเงินนะ ต่อใบต่อใบพี่น้องประมาณ สี่แสน บาท ตอนที่นี่ผม ก็มาบอกพี่น้องสู้พี่น้องฟังนี่นะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่มัน ที่ เอ่อนี่แหละครับเพราะว่าไผก็แล้วแต่พี่น้องที่การให้บริการ เครื่องเสียงหรือว่าการให้บริการ อาชีพต่างๆพี่น้อง ปัญหาพวกนี้ นายจ้างหรือว่าคนจ้างหรือว่า คนที่มาต่อราคาเฮาพี่น้อง เพิ่นบ่เข้าใจว่าสิ่งที่เฮาเจอ มันสิเจออิหยังแล้วก็ค่าใช้จ่ายสูงส่ำใด ตรงเนี้ย ถ้าแม่นพี่น้องเครื่องเสียง แต่ว่าเบิ่งคลิปนี้ก็ ฝากให้พี่น้องเครื่องเสียงแต่ละเจ้าอย่าสิไปตัดราคากันหลายผม เป็นหนึ่งแห่งใจสำหรับ อาชีพพี่น้องเครื่องเสียงนำกันครับ เจ้าอื่นๆน่ะ บางทีไปรับราคากัน สี่พัน ไปรับราคากัน ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน แล้วเครื่องเสียงที่เขาซื้อมาแพงๆนะครับ แล้วก็เขาก็มีต้อง ซื้ออุปกรณ์ที่ป้องกันหลายๆแพงๆพี่น้อง พอเจอตัดราคา ถึกๆจังซี่ แล้ววงการเครื่องเสียงมันมันจะอยู่อย่างไรพี่น้อง จะได้ก็ ฝากคันแม่นพี่น้องเครื่องเสียงเจ้าใดก็แล้วแต่ครับที่มาเบิ่งคลิป เห็นคลิปนี้ก็ เพราะปัญหามันเกิดมันมันสูญเสียหลายพี่น้อง ฝากถึงพี่น้องที่เฮ็ดงานเกี่ยวกับเครื่องเสียงให้เช่าเจ้าที่ราคาสูงๆ คุณภาพดีๆเนี่ย เป็นตัวอย่างที่ดีสุดๆเลยครับว่าเบื้องหลังก่อนที่มาให้เช่าได้เนี่ย คือผมเองผมก็ไปเรียนมาเลยพี่น้องเสียเงินค่าเข้าคอร์สเรียนมา เรียน มิกเสียงเนี่ย เอ่อผมยกตัวอย่างที่ผมไปเรียนมาก็ บอกพี่น้องฟังก็คือผมไปเรียนกับไหลฟอร์ซาวมา คอร์สหนึ่งไปเรียนสี่หมื่น ก็ เกือบ สามหมื่น บาท อันนี้ก็ไปเสียค่าเรียนมา อีก สำนัก อีกเอ่อที่ผมไปเรียนอีก ที่หนึ่งก็คือ แจ็ค แจ็คซาวกู้นะครับ แจ็คซาวกู้นี่ก็มีอาจารย์แจ็คที่เป็นมือ mix ของวงซิ่วนี่แหละ แล้วก็มีคอนเสิร์ตต่างๆของศิลปิน ค่าย ดังๆอะไรก็เรียนกับ อาอาจารย์เต้ อาจารย์เต้เป็นมือซาวตั้งแต่เจ็ดสีคอนเสิร์ตพี่น้อง ของอาจารย์แจ็คเนี่ยผมก็ไปเรียนมาสองคอร์สเป็นคอร์ส basic กับคอร์ส advance มูลค่าในการทำงานตรงนี้พี่น้อง รวมแล้วผมไปเรียนมาเนี่ยประมาณสี่ห้าหกห้าหกหมื่นนี่แหละ ค่าค่าน้ำมันค่าที่พัก ค่ากินข้าวยังแล้วแต่อะไรพี่น้องมันหกหมื่นเนี่ย ผมก็เลยว่าการทำงานตรงเนี่ย พี่น้อง ผู้ใดก็แล้วแต่สิไปรับราคาถูกๆและตัดราคา พี่น้องเครื่องเสียงนำกันนะ ไม่ในวงการมัน วงการเครื่องเสียง มันมัน drop ลงมัน drop ลงนะพี่น้องมัน drop ลง มันเสียหายหลายพี่น้อง เพราะว่า ลูกค้าเขาบ่ฮู้เนาะว่า เฮาต้องซื้ออิหยังแหน่เฮาต้องจ่ายอิหยังแหน่แล้วก็ เฮาเองต้องไป ศึกษาเรียนรู้ ส่ำใดถึงจะเฮ็ดงานออกมาได้จั่งซั้น ฝากถึงพี่น้องที่เฮ็ดงานเครื่องเสียงบางทีก็ครับ ผมมั่นใจว่าพี่น้องเข้าใจล่ะ แต่ว่าผมก็อยากให้ อย่าไปตัดราคากันหลายพี่น้องมัน มันเมื่อย บางทีพี่น้องคอมเมนต์มาว่า ถ้าเมื่อยก็เซาเฮ็ด เมื่อยก็เซาเฮ็ดไปโลดมันบ่แม่นพี่น้อง มันบ่แม่นพี่น้อง ทุกวงการมันมีวงการทุกวงการพี่น้องวงการเครื่องเสียงวงการนักฟุตบอลวงการ เอ่อ อิหยังทุกวงการที่นี่ ไอ้เรื่องตัดราคาเนี่ย แล้วก็ที่มันถูกๆนี่พี่น้อง คอร์สเรียนนี่เพิ่นก็ไปเพิ่นก็เว้าเพิ่นก็สอนอยู่เด้ให้พวกเฮานี่ซอยกัน อย่าสิตัดราคากันคันแม่นราคามันถูกจังซี่ เจ้าภาพเขาก็ เลือก เลือกที่มันถูกสำหรับเขาอะแต่ว่าราคาเฮาบ่หันกันจังซี่มันก็ลูกค้าสิไปจ้างไผอะเอ้า ลูกค้าก็จ้างถูกบ่ได้มันบ่มีคนราคาถูกๆพี่น้อง ที่นี่มื้อนี้ผมสิไปรับลำโพงที่ซ่อมพี่น้อง มื้อนี้ผมสิไปรับลำโพงที่ซ่อม ผมเอาไปซ่อมประมาณอาทิตย์กว่าๆพี่น้องประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละ แจ้งมาแล้วราคา สามหมื่นสองพัน บาท สามหมื่นสองพัน บาทพี่น้อง สามหมื่นสองพัน บาทถ้วน มืองานมือนั้นที่โรงแรมนั้น ลำโพงผมพัง แล้วก็ลำโพงพังทำงานบ่ได้ ผมก็ติดต่อประสานงานหาเจ้าอื่น มา เปิดลำโพงเครื่องเสียงต่ออีกมือนั้นผมก็จ่ายไปเองอีก ผมก็เอาเงินเจ้าของจาก จากงานมือนั้น ไปจ่ายเครื่องเสียงอีกอีกเจ้าหนึ่งอีก สรุปแล้วงานมือนั้นที่เกิดเหตุให้เหตุให้ลำโพงผมพังมือนั้น ผม บ่ได้หยังเลยครับพี่น้อง ขาดทุนยับ ทั้งค่าน้ำมันค่าทางด่วนค่าอาหารลูกน้องค่าแรงคนยกของแล้วก็จ่ายค่า เครื่องเสียงอีกเจ้านั้น เมื่อหนึ่งต้องขอบคุณ พ่ออูดครับพ่ออูดนะครับ พ่ออูดเมื่อเพิ่นแล้วงานอีกอยู่หม่องนึงมื้อนั้นเลยครับมื้อนั้นเลย แล้วก็ลูกสาวเพิ่นเป็น มื้อนั้นจัดงานแต่งลูกสาวเพิ่นเอาไฟมาลง เอาไฟมาลง ให้งานแต่งมื้อนั้น เพิ่นก็เห็นว่าผมเนี่ยเป็นเครื่องเสียงแล้วก็ลำโพงมันระเบิด เพิ่นเลยย่างเข้ามาถามพี่เป็นไรไฟมันเยอะไปพี่เนี่ยไฟมันแบบนี้ไฟมันเยอะไปเนี่ยโอ้พี่อย่างนี้ลำโพงพี่พังแน่ๆอย่างนี้มันไม่ได้พี่ลำโพงไฟมาอย่างนี้ลำโพงพี่พังแน่ๆพี่ แล้วใครเดินไฟพี่นู่นนี่โอ้ย ก็คือนั่นแหละครับโรงแรมเพิ่นซอยเพิ่นซอย ซอยเดินระบบเดินระบบไฟให้ ที่นี่ ลูกสาวของพ่ออูดเพิ่นก็เลยติดต่อ พ่อเพิ่นให้ว่า เนี่ยมื้อนี้พ่อเพิ่นแล้วงานอยู่แถวนี่แหละครับ แถวในเมืองนี่ละใกล้ๆผมนี่ละเดี๋ยวสิลอง ต้องติดต่อพ่อบ่ว่าพ่อเพิ่นสิว่างบ่ นั่นก็ขอบคุณพ่ออูดครับมื้อนั้น แล่นขับรถกลับมาจาก เพิ่นแล้วงานเพิ่นก็ขับรถกลับเมื่อแล้วครับฮอดเฮียนแล้วแหละ แต่ว่าเพิ่นได้เอาของลงจากรถ ก็เลยขับรถตีรถกลับมาซอยขอบคุณพ่ออูดครับ พ่ออูดครับผมขอเบอร์เพิ่นไว้ แล้วก็พ่ออูดนี่แหละครับ เอาเบอร์มาให้ผมผมผมมีงานด่วน งานแล้วมื้อนั้น ผมก็อาทิตย์ต่อไปเนี่ยอาทิตย์เนี่ยผมก็มีงาน ผมก็เลยต้องเอาลำโพงไปซ่อมด่วนเพราะว่าต้องใส่ใส่ด่วนพี่น้อง สร้างอูดเอ้ยไม่ใช่พ่ออูดเพิ่นก็เลยให้เบอร์สร้างแก้วมาพี่น้องสร้างแก้วก็เป็นผมเอาของไปส่งมาแล้วครับ แล้วก็ร้านเพิ่นก็โอ้อุปกรณ์ เห็นแล้วอุ่นใจพี่น้องซ่อมเบิดคุยกันเนี่ยซ่อมลำโพงซ่อมตู้แอม ซ่อม เต็มเลยครับของเต็มบ้านเลย มื้อนี้ลำโพงซ่อมแล้วนะพี่น้องซ่อมแล้วแล้ว ผมก็สิไปเอามื้อนี้ แต่ว่าผมก็เลยมาบอกพี่น้องฟังว่า พี่น้องชาวเครื่องเสียงนำกันนะพี่น้อง คันว่าสิว่าเอ้ย ผมใส่ลำโพงแพง ผมใส่ลำโพงแพง ผู้อื่นใส่ลำโพงถูก เขาก็เลยเอาราคาเซาถูก มันแต่ว่าจริงๆพี่น้องมันคือวงการเดียวกันไผก็อยากได้ของดีหมดเลยพี่น้องผมว่า เจ้าภาพเอ่ย นักดนตรีเอ่ย ไผอยากได้ของดีอะพี่น้อง แต่ได้กับฝากฝากถึงพี่น้องเครื่องเสียง นะครับ ทุกท่านนะครับเป็นเครื่องเสียงเจ้าใหม่ ผมว่าส่วนมากก็เป็นเครื่องเสียงเจ้าใหม่แหละ ถ้าเป็นเครื่องเสียง เจ้าเขาเจ้าที่มาโดนเขาเจ้าสิหูอยู่แล้วล่ะ ว่า มันรับราคาถูกๆบ่ได้ นะครับ ครับเมื่อครับพี่น้องกะตั้งแต่มือลำโพงที่มันพัง กะจนฮอดมื้อนี้ ลำโพงซ่อมแล้วล่ะครับ บทสรุปกับประมาณนี้พี่น้องแต่มื้อเกิดเหตุจนฮอดมื้อนี้ก็คือ ผมสิไปเอาลำโพงมื้อนี้ราคาซ่อม สามหมื่นสองพัน บาท ช่างแก้วเพิ่นก็ อ่าค่าส่วนต่างต่างๆ เพิ่นก็บ่คิดครับเพราะว่าเมื่อนั้นผมก็เอาปลั๊กไปเพิ่นเช็คให้ เอาปลั๊กไปเพิ่นเช็คปลั๊กที่เป็นโตจำไฟมาจากเบรกเกอร์พี่น้องเพิ่นก็เช็คให้ฟรี นะครับบ่มีค่าใช้จ่ายอีหยังเพิ่นเช็คให้ฟรีเพราะปลั๊กมันบ่เป็นหยังเพิ่นก็เช็คให้ฟรีอันนี้เพิ่นก็บ่คิด ส่วนต่างๆเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นบ่คิดนะครับเล็กๆน้อยๆไว้เป็นเอ่อเช็คสายไฟเมียนที่มันเป็นปลั๊กหาเส้นนี่ครับมีเมียนหนึ่งเมียนสองเมียนสามแล้วก็นิวตันแล้วก็กาวเพิ่นก็เช็คให้ ทั้งสองฝั่งมันก็บ่คิดเงิน ก็ขอบคุณช่างแก้วมากครับผมคันแม่นพี่ใดพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดรู้จักช่างแก้วก็คอมเมนต์ได้เด้อครับ คอมเมนต์ได้ว่า สร้างช่างแก้วเพิ่นฝีมือ เฮ็ดงานเร็วพร้อม นะครับประมาณโอ้ยผมบอกว่าผมสิมีงานอาทิตย์นี้เพิ่นก็เร่งให้พี่น้อง ขอบคุณช่างแก้วครับ ช่างแก้วร้านอยู่แถวรามอินทราครับพี่น้อง ช่างแก้วบ้านลำโพงนะครับแม่พี่น้องอ่านอ่านไลน์เพิ่นก็แม่พี่น้องผู้ใดเคยไปส่อง ไลน์เพิ่นสิขึ้นว่าเป็นบ้านลำโพงพี่น้อง ขอบคุณช่างแก้วครับแล้วก็ขอบคุณ พ่ออูดที่ให้เบอร์มาครับ การมีประมาณนี้พี่น้องมาแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบเพอผมลงคลิปไปประมาณ สองสามคลิปแล้วก็มื้อนี้ก็ลำโพงซ่อมแล้วแล้ว ก็ เจ็บปวดอยู่พี่น้องก็เลยว่า พี่น้องที่เหตุงานเครื่องเสียงให้เซาครับ เจ้าได้ก็แล้วแต่ละที่ ตัดราคาแล้วไปรับถึกๆบางที่สิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นนะพี่น้องทำไมมัน บางทีเหตุงานมาเป็น เนี่ยผมเหตุงานมา โอ้ นะครับพี่น้อง ครับพี่น้องคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับขอบคุณทุกการรับชมครับพี่น้อง พี่น้องมีความคิดเห็นแบบใด มาแชร์กันครับ เกี่ยวกับ การให้เช่าเครื่องเสียงเนี่ย ว่าที่ผมบอกไปว่า ตอนนี้วงการเครื่องเสียงตัดราคากันเนี่ยมันมันแม่นคือผมบอกว่า แล้วก็ กว่าเฮาสิไปทำงานเครื่องเสียง แล้วก็เฮ็ดให้งานมันเริ่มแล้วจบได้ แล้วเจ้าภาพแฮปปี้เนี่ยมันต้องเสียค่าเรียน เสียค่าความรู้ หลายส่ำใด นะครับ บ่แม่นว่าสักแต่ว่าสิไป เอ่อรับงานรับงานรับงาน อย่างเดียวโดยที่ เกิดปัญหามากมาย มันคุ้มกันบ่นะครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับมีประมาณนี้ครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมครับ สวัสดีครับพี่น้อง